ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช้สิทธิ์เฟส4ได้แล้วรวมถึงผู้ใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส4ก็มีเหตุเช่นกัน ล่าสุดเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 เวลาประมาณ 15 นาฬิกาครม.มีการอนุมัติวงเงินกู้ฉุกเฉินช่วยเหลือประชาชนกระตุ้นเศรษฐกิจและช่วยเหลือประชาชนเฟสที่ 4 จากด้านปัญหาภาวะเศรษฐกิจ คนละครึ่งเฟสที่ 4 ครม.อนุมัติคนละ 1,200 บาทตลอดโครงการ 3 เดือนคนละไม่เกิน 150 บาทต่อวันต่อคน โดยคนเดิมที่ได้รับสิทธิ์เฟสที่ 3 มาแล้วต้องยืนยันตัวตนภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เวลาไม่เกิน 22:59 น.ของวันที่ 28 กุมภาพันธ์ยืนยันผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังหรือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่ง .com ก็ได้ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เฟสที่ 3 มาก็เริ่มลงทะเบียนได้เช่นกันตั้งแต่วันที่ 10 กุมภาพันธ์นี้จนกว่าสิทธิ์จะเต็ม1ล้านสิทธิ์ และจะเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึง 30 เมษายน 2565 นี้ ส่วนคนที่ลงทะเบียนทันเวลาที่กำหนด ก็จะใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้จนถึง 30 เมษายน 2565 ก็คือลงทะเบียนภายในวันที่ 1 กุมภาพันธ์จนถึง 28 กุมภาพันธ์นะครับก็คือภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้เองหากยืนยันตัวตนไม่ทันเวลาจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่นั่นเองนะครับ ส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเฟสที่ 4 ก็มีเฮียเช่นกันนะครับก็ได้เช่นกันก็คือ คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เริ่มต้นนะครับที่จะใช้สิทธิ์ได้คือ 1 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึง 30 เมษายน 2565 นี้ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับได้รับคนละ 200 บาทต่อคนต่อเดือนรวมเงิน 600 บาทตลอดโครงการนะครับเงินในบัตรไม่สามารถโอนไปสมทบยอดเดือนอื่นๆได้ถ้าหากใช้ไม่หมดในระยะเดือนแรก 200 บาทเดือนต่อไปก็จะได้รับแค่ 200 บาทตามเดิมแล้วยอดเดิมที่เงินคงเหลือก็จะหายไปนะครับถือว่าสละสิทธิ์ คนที่เคยได้รับ 200 บาทในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะบวกอีก 200 บาทเท่ากับได้รับ กุมภาพันธ์นี้ 400 บาท คนที่ได้รับ 300 บาทบวกอีก 200 ก็จะเป็น 500 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับยอดเงินไม่สามารถโอนสมทบไปเดือนหน้าได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือคืบหน้าล่าสุดของครม.นะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและโครงการคนละครึ่งเฟสที่ 4 เริ่มได้แล้วนะครับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ ตลอดระยะเวลา 3 เดือนจนถึงเมษายน